มาสวัสดีกันครับทักทายกันก่อนเลยวันนี้มาข้างนอกอีกแล้วครับวันนี้ผมมาอยู่อยุธยานะครับวันนี้เรามาตีกรุงศรีอยุธยากัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาพาประกอบคอมหมื่นกว่าบาทนะครับแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นแล้วก็มีโปรได้โปรคืนเงินด้วยแล้วก็ได้โปรส่วนลด 12.5% นะครับของทาง Power Buy เป็นสาขาเปิดใหม่นะครับใครที่อยู่แถวอยุธยานะครับแล้วก็มาเดินใกล้ๆห้างโรบินสันเนี่ยครับนะครับชั้น3นะครับเขาจะมี Power Buy อยุธยาแล้วก็มีของมากมายด้วยที่สำคัญมีการ์ดจอสาขานี้เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงดีกว่านะครับอันนี้เป็นโซนเปิดใหม่อยู่ใน Power Buy เลยนะครับเป็นโซน Advice นี่แหละที่ผมเคยจัดสเปคคอมเคยทำคอมเซ็ตเคยทำอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับเดี๋ยวพามาดูกันดีกว่าอุปกรณ์ Gaming Gear อะไรต่างๆมีกันหมดเลยนะครับมีขาย ตามนี้นะครับโน้ตบุ๊กเพียบนะครับเขามีโปรหลายอย่างมากเดี๋ยวเราไปดูโปรอย่างแรกกันก่อนนี่ในโซน DIY กันดีกว่าจอการ์ดจอมาดูการ์ดจอกันใครอยู่แถวอยุธยานะครับการ์ดจอมีนี่เลยใครหาการ์ดจออยู่ที่นี่มีนะครับ3060ผมเห็นมีตอนนี้5ใบได้สำหรับตัว ASUS Duo นะครับแต่ว่าเป็นตัว LHR นะสำหรับเกมเมอร์แล้วก็ Duo Mini ก็มีนี่ LHR เหมือนกันหรือตัวล่างนี่ครับ1650 Super Gigabyte มีนะครับส่วนรุ่นอื่นๆอันนี้ต้องลองสั่งดูว่าเขาจะมีของอะไรบ้างทักทายกันก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับถามก่อนอันนี้เพิ่งเปิดใหม่เลยใช่ไหมครับที่นี่
ใช่ครับประมาณ
มีโปรอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีโปรคืนเงินนะครับลูกค้าที่ประกอบคอมเนาะประกอบในช่วง 20,000 ถึง 30,000 บาทคืนเงิน500 บาทแล้วก็ยอด 30,000 ถึง 40,000 เนาะคืน800 บาทยอด 40,000 ถึง 50,000 ตัวนี้คืน 1,000 บาท
ครับผม
แล้วก็ประกอบคอม 50,000 บาทขึ้นไปเนาะคืนเงินสูงสุด 1,500 บาท
ก็เรียกได้ว่าถ้าสมมติใครจะประกอบคอมอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยู่แถวโรบินสันอยุธยานะครับมาประกอบตาม rate ราคาช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นสเปคอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอแค่ซื้อให้ครบ 6-7 ชิ้น
ใช่ครับ
ก็จะได้หรือว่าอันนี้ถ้าซื้อแค่การ์ดใบเดียวอย่างนี้คืนไหมไม่คืนนะครับไม่คืนต้องประกอบทั้งเครื่อง 20,000 ถึง 30,000 คืน500 30,000 ถึง 40,000 คืน800แล้วก็ 40,000 ถึง 50,000 เนี่ยคืน 1,100 50,000 คืน 1,500 ใครที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่มีบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันหรือพวกบัตรเดอะวันนะครับแล้วมีแต้มสมมติซื้อคอม 20,000 บาทใช้แต้ม 20,000 ได้ลดเพิ่ม 12.5 ก็เท่ากับลดไปอีกประมาณ
ครับ
2,500 บาทเลยนะครับ 20,000 ลด 2,500 แล้วก็ได้คืนอีก 500เท่ากับลดไปเกือบ 3,000 เลยครับเครื่อง 20,000 ก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณเท่าไหร่เอง 17,000 โดยประมาณเดี๋ยวผมพามาดูของแต่ละอย่างกันก่อนแล้วกันนี่เลยเป็นผ่อน 0% 24 เดือน
4 เดือนครับ
นะครับผมโอเคครับก็จะมีบัตรเครดิตตามนี้เลยกรุงศรีอยุธยา First Choice อะไรต่างๆธนาชาตินะครับผมแล้วก็อันนี้สำหรับสมาชิก The One เนาะแล้วก็ cashback คืนเงินสูงสุด 1,500 บาทอ๋อแล้วก็มีโปรพิเศษสำหรับใครที่เป็นสาวก AMD นะครับซื้อโน้ตบุ๊ก AMD ที่ใช้ CPU AMD ลุ้นรับ Gaming Gear Premium เมื่อกี้พาไปดูการ์ดจอกันแล้วใช่ไหมครับ Power Supply กันบ้าง Power Supply ก็จะมีของทาง Corsair มีรุ่นต่างๆ CM750 Cooler Master นะครับหรือ Heatsink รุ่นทั่วๆไปก็มีนะครับตัวเล็กๆ Hyper H410R 990 บาทก็มีนะครับมาดู CPU การ์ดจอกันของ rare หายากสุด AMD Ryzen 5 5600X ที่นี่มีของนะครับหายากมากสำหรับตัว Gen 5 นะครับเป็นราคา 1,800 บาทแล้วก็ตัว Ryzen 7 5800X สาขานี้ก็มีของเหมือนกันนะครับแล้วก็แรมต่างๆก็จะมีของเยอะแยะเลยนี่ก็ Corsair Vengeance T-Force นะครับ Kingston นะครับผม CPU Intel ตรงนี้ก็มี Gen 11 Gen 10 นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกกล่อง Box Next กล่อง Box Next จริงๆ ก็จะราคาคุ้มหน่อยถูกหน่อยนะครับ ส่วนเมนบอร์ดต่างๆ ก็นี่เลย วันนี้มาสักไกลเลยครับ แล้วก็ SSD นี่ครับ ก็จะมี WD Black SN 980 ตัวใหม่ก็มาแล้วนะครับของ Samsung แล้วก็พวก WD Green SSD รุ่นต่างๆ เมนบอร์ดก็ตามนี้เลย ผมพามาดูโปรของ AMD นิดนึงนะครับเขาจะมีโปรสำหรับใครที่อยากจะซื้อโน้ตบุ๊กที่เป็น AMD นะครับโน้ตบุ๊กตั้งแต่ 25,000 ถึง 35,000 นะครับ จะได้เมาส์ Cooler Master นะครับโน้ตบุ๊กตั้งแต่ 35,000 จนถึง 45,000 จะได้ตัว Combo Box Set ของ Cooler Master นะครับก็จะมีตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ด ส่วน 45,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้มีพวกหูฟังของ Cooler Master ที่เป็นตัว 7.1 นะครับ ก็นี่เลยก็จะมีของอยู่ ตัวนี้ก็เป็นตัว Lenovo นะครับ IdeaPad Game ตัวใหม่เลยนี่ที่เพิ่งปล่อยรีวิวไปไม่นานก็จะเป็นตัว Ryzen 5 5000 Series นะครับบวกกับการ์ดจอที่เป็นตัว GeForce RTX ตัวนี้อยู่ 30,000 กว่าบาทมาจัดได้ แล้วก็ Acer นี่เลยครับ เป็นตัว Acer Aspire นะครับผมเป็น Ryzen 5 3500U 16,900 RAM 8 GB นะครับแล้วก็ Storage เป็น 512 GB นะครับ SSD M.2 และมีตัวไหนอีกอ่ะมาดูฝั่งนี้นิดนึงดีกว่าเฮ้ยตัวนี้ราคาดีจัด Ryzen 5 5600H RAM 8 แล้วก็กราฟิกการ์ดเป็นตัว RX 5500M นะครับ 39,000 ตัว Victus Victus เคยรีวิวไปแล้ว เป็นตัว 5,500 นะครับ ก็คือราคาไม่แพงมาก ได้เป็น gaming เลย นี่ ก็อย่างถ้าซื้อเครื่องนี้มันก็จะเข้าเงื่อนไขที่ซื้อถึง 30,000 บาท ได้ตัวเมาส์ Cooler Master แถมเข้าไปนะครับผมอันนี้เป็นโปรของทาง AMD แล้วก็โน้ตบุ๊กรุ่นอื่นก็มีอย่างตัวนี้ HP นะครับ 24,900 บาท หรือว่าตัว IdeaPad ก็มีนี่เลย IdeaPad จอที่นี่ก็มีให้เลือกนะ หลายรุ่นเลยก็จะมี LG Monitor จอ Acer SA0 Series นะครับหรือว่าอย่างของ Samsung ตัวนี้ครับ ส่วนมากของสาขานี้เขาจะอยู่ในกล่องอันนี้เราก็ลองดูสนใจตัวไหนก็สอบถามทักเข้ามาได้ เครื่องปรินเตอร์จะมีตรงฝั่งโซนนู้นเลยครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาดูในโซนตรงนี้ได้เหมือนกันมีขายเหมือนกันนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น rare item นะครับ ใครที่แบบว่าหาของที่ไหนไม่ได้ ที่นี่มี ASUS TUF Gaming F15 นะครับ จอ 144 ด้วย Core i5 การ์ดจอ RTX ใครอยากได้ที่นี่มีของอยู่มาจัดได้ พวกโน้ตบุ๊กสายทำงานอย่าง AMD ตัวนี้ครับ นี่ MSI ก็จะมีของหลายอย่างมาก ๆ ฝั่งนี้อีกมา ตัวนี้จะเป็นตัว Acer Swift นะครับ เป็น Acer Swift 25,900 บาท นี่เป็นสีเขียวๆเลย Swift 3 Ryzen 7 การ์ดจอ on CPU นะครับผม แล้วก็ตัว Aspire ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน เป็นการ์ด GTX บวกกับ Ryzen 5 นะครับ Aspire 7ไปเดี๋ยวผมจัด 1650 ให้ดูยุคนี้ เดี๋ยวลองดูกัน 1650 ถ้าจะจัดสเปคนี้ในวันนี้ราคาจะประมาณกี่บาทนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ 16,900สำหรับการ์ดตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราประกอบหลายชิ้นเนี่ย มันก็จะได้โปรส่วนลดได้เรียกว่าเงิน cashback คืนนะครับอันนี้ 1 ตัวนะ เอา CPU ตัวไหนดี ผมขอเป็น CPU ตัว rare เลยดีกว่าที่นี่มี Ryzen 5 5600X ตัวนี้อยู่ที่ 1800 RAM ได้เป็น RGB ด้วย bus 3200 T-Force ตัวนี้เป็นตัว Delta 33,530 บาท แล้วก็ power supply ผมเอาเป็น Corsair CV 650 ตัวนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมลองจัดเป็น guideline ให้ดู แล้วก็ SSD LWD Blue 500 กิกตัวนี้ครับ SN 550อ๋อขาดบอร์ดอ๋อนี่ 550 โอเค หมดนี่ประมาณเท่าไหร่แล้วครับนะครับ38,360 บาท เท่ากับว่ายังขาดเคสอยู่ 1 ตัว ยิงสักประมาณตัวละ1,190 ก็ได้ครับ Aerocool ตอนนั้นก็ได้ อันนี้ก็คือ guideline น่าจะอยู่ในช่วงงบประมาณ 40,000 ก็จะได้เป็นเมนบอร์ดตัวนี้ B550M S2H นะครับผม การ์ดจอก็จะเป็นตัว 1650 Super แล้วก็ในส่วนของตัว CPU นะครับจะเป็น Ryzen 5 5600X นะครับ RAM 16 กิก bus 3,200 นะครับ SSD 500 กิก M.2 2150 โหตัวนี้ราคาถูกมาก แล้วก็ในส่วนของตัว power supply ก็เป็น Corsair 1990 ส่วนเคสก็จะเป็นตัว Aerocool ตัวนั้นนะครับ ทั้งหมด 39,550 บาท ทีนี้เราจะมาดูโปรคืนเงินเนี่ย หลายๆคนเห็นปุ๊บจะเสียดายครับ ถ้าเราเพิ่มอีก 450 บาท เราจะได้ลดอีก 200 บาท เพราะว่ามันจะไม่เข้าเงื่อนไขนะ มันจะอยู่เงื่อนไข 30,000 ถึง 40,000 ถ้าเราปรับสเปคนิดนึงเนี่ยให้ถึง 40,000 เราจะได้ลด1,000ดังนั้นเท่ากับว่าเหมือนคุณได้อัปเกรดของเนี่ยเลย ถ้าสมมุติมาซื้อคำนวณดีๆนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น WD Black เพราะว่างบมันไม่ถึง 40,000 ถ้าไม่ถึง 40,000 เนี่ยมันได้ลดแค่ 800 แต่ถ้าสมมติถึง 40,000 จะได้ลด1,000ตอนนี้ก็เป็น 42,400 ก็จะได้ลด1,000ก็เหลือ 41,400 ใช่ไหม
ใช่ครับ
41,400 ลดอีก 12.5 เป็นเท่าไหร่เอ่ย เพราะว่าถ้าเราใช้แต้มบัตรเดอะวันนะครับ ผมตีง่ายๆ ได้ส่วนลดอีกประมาณ 5,100 นะครับ จาก 41,000 ลดส่วนลดอีกประมาณ 5,100 ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 36,000 นะครับ หมดเซตนี้จะอยู่ประมาณ 36,000 37,000 ก็ได้ของตามนี้เลยนะครับ ก็คือถ้ามาซื้อที่เนี่ย ข้อดีคือมันได้ลด top up หลายส่วน แล้วก็ที่สำคัญผ่อนได้ 0% นี่เป็นบัตรอะไรนะครับ
ที่แบงค์เรดดี้เครดิตครับตอนนี้
เป็นบัตร Citibank แล้วถ้าเป็นบัตรอื่นๆ ได้กี่เดือน
ก็เป็น First Choice อะไรพวกนี้ก็ประมาณ10 เดือนครับ 0%ครับ
ได้ 0% 10 เดือน ก็ขึ้นอยู่กับบัตรของคุณว่าคุณจะเป็นบัตรอะไรยังไงนะครับ ก็โปรไม่เท่ากัน อันนี้ที่นี่ผมเพิ่งเห็นเขาบอกว่าเขามีคอมเซ็ตด้วยสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจัดสเปคเอง แล้วก็อยากซื้อแบบที่เขาจัดเซ็ตมาเลย อันนี้ก็จะมีอยู่นะครับ เป็นคอมเซ็ตอันนี้จะเป็นตัวเซ็ต Intel เป็น i5 9400F เมนบอร์ด Z390 แล้วก็ RAM 16 GB SSD 500 การ์ดจอเป็น 2060 นะครับ เซตนี้ก็ CPU อาจจะ drop ลงนิดนึง แต่ว่าได้เป็น 2060 ก็คือการ์ดดีขึ้น 35,900 แล้วก็เข้าเงื่อนไขคอมเซ็ตก็ได้คืนเหมือนกันนะครับ เข้าเงื่อนไขคืนเงิน 800 บาท ก็เท่ากับเหลือ 35,100 ได้โปรลด 12.5% ถ้าเอาแต้มแรกเท่ายอดซื้อ ก็จะลดลงไปอีก ก็อาจจะเหลือประมาณ 32,000 31,000 ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้เลย หรือเป็นคอมแบรนด์ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผม โปรเฉพาะซื้อคอมประกอบเหรอ ใช่ครับ จะเป็นการซื้อคอมประกอบที่ Power Buy by Advice นะครับ ใครอยากได้ก็ลองดูตอนนี้มีหลายสาขามาก ตอนนี้ผมอยู่ที่โรบินสันอยุธยานะครับ จริงๆ จะมีเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลลาดพร้าวศาลายามีหลายที่แล้วผมจำไม่หมด เชียงใหม่ก็มี เคยไปเชียงใหม่มาแล้วนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพาไปดู Advice ที่อยุธยาอีกสาขาหนึ่งเขาเพิ่งเปิดใหม่เหมือนกันอยู่นอกโรบินสันนะครับเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะประกอบคอมเขาจะมีของหลายอย่างเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับรอบนี้ประมาณนี้แล้วกันครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ